แรงอยู่วะไม่เก็บไว้อะแบบถ้ามีหลายครั้ง
เฮ้ย รถใครอ่ะ
อืม โหล
พี่เจพี่เล่าให้พี่แจ็คฟังดิ
ไปโหลโหล
เรื่องอะไร
โหลโหลโหล
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่หลังกระดาษ
โอเค
กระดาษแดง
โอเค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 
เฮ้ยเพื่อนผมมา
เออเดี๋ยวพี่เล่าให้พี่แจ็คฟังดิสองเหตุการณ์อ่ะ
ไอ้แจ็คมันกลัวเดี๋ยวถ้าเรา
กลัวไม่กลัวไม่กลัว อยู่ตั้งเยอะ
คอนโดมีผีแบบ
โอ้ยเหี้ยเรื่องผีปัญญาอ่อนกูไม่กลัวหรอกมึง
เรา
ไม่คือคอนโดใหม่อ่ะนะเออคอนโดใหม่มันไม่ได้ทำบุญมันไม่ได้ทำบุญเลยมันเพิ่งมาบอกผมเพิ่งให้แฟนผมทักหาว่าทำไมมันมีอะไรเกิดเรื่องราวหลายๆห้องมันเจอแล้วมันก็บอกไม่ได้ทำบุญที่ผมเจอคือ แบบ มีคนมายืนหน้าประตูแบบ แต่ว่าไม่แบบมีคนมายืนหน้าประตูแต่ว่าส่องลูกตามันมีตาแมวแล้วส่องไปไม่เจอ
เออพักเรื่องคอนโดไอ้มึงเห็นสวัสดิการใหม่ที่เขาประกาศว่ามีอะไรวะสวัสดิการใหม่
โอ้ โหเฮีย
เอ้ยเพื่อน น่ากลัวจริงเพื่อน
เอ้ยมีอันนึงอ่ะเจ๊ที่อะไรอ่ะจ้องหน้า
อ๋อคือแฟนผมอะฝัน
โอ้ยเจมึงเล่าให้ตายกูก็ไม่มีทางกลัวผีหรอกไอ้เหี้ย
ฟัง
คุย
ก่อนเดี๋ยวฟังก่อน
เนี่ยมึงให้มันมาหลอกเนี่ยตอนนี้เนี่ยมึงให้มันเดินมาหากู
ฟังก่อน
ไอ้เหี้ย
พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน
ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดไอ้แจ็ค
แฟนผมมาฝันว่ามีคนอ่ะมายืนอยู่ตรงปลายตีนตรงเตียงนอนอ่ะใช่ป่ะมายืนแล้วแบบคือลักษณะก็คือแบบตัวแบบสูงๆเว้ยเล็บยาวๆขายาวแขนยาวๆแบบตัวโก่งๆใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนมันมานอนด้วยเว้ยอันนี้รอบแรกนะฝันแล้วก็เป็นบ้านไม้เว้ยจากคอนโดเปลี่ยนเป็นบ้านไม้แล้วทีเนี้ยฝันถึงนั้นใช่ป่ะแล้วอีกรอบนึงฝันก็คือแฟนผมมานอนอยู่
ใช่ใช่นี่ว่ากีตาร์ป่ะใช่กีตาร์
ไม่ใช่เพื่อน
ที่เห็นเป็นเงาคนอ่ะเห็นคนเดียวอ่ะกีตาร์
ฟังก่อนดิ
ฟังก่อน
ดิ
แฟนผม
นอนก่อนพี่ฟังก่อน
แล้วทีเนี้ยแล้วนอนอีกคือผม stream อีกฝั่งหนึ่งใช่ป่ะแล้วแฟนผมมานอนตะแคงอีกฝั่งหนึ่งแล้วฝั่งนั้นเป็นเหมือนเป็นกระจกมันสะท้อนนะเห็นผมมา stream อยู่ตอนนั้นผม stream อยู่แฟนผมอะ ผมมา stream อยู่นะแต่แฟนผมหลับแล้วตื่นมาลืมตามาเห็นไอ้นี่เห็นคนมานอนด้วย มานอนตรงข้างๆอ่ะเหมือนนอนกอดอ่ะนอนกอดใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนแฟนผมก็เลยแบบว่า พูดในใจอ่ะแบบ อยากจะออกตรงนั้นอ่ะแบบขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ เฮ้ยที่รักมาเล่าดิ แบบว่า
คืออันนี้คืออะไร
ไอ้ไม่อันนี้คือ
อันนี้คือมีฉากในซีนด้วยเหรอไอ้ที่รักมาเล่าดิอันนี้คือมีซีนด้วยเหรอ
บอกว่า
อันนี้คือ act หรือว่าอะไร
ไม่ได้ act ไม่ได้ act คือนอนกอด
มึงจะอวดอะไรวะไอ้บุญเลาะ
ไม่คือนอนกอดพอนอนกอดใช่ไหมเพื่อน
โดนเฮียดาวด่าฟรีโดนเฮียดาวด่าฟรี
โอ้โห
แล้วแฟนผมมันก็เลยแบบว่าพูดในใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำบุญไปให้ใช่ป่ะเดี๋ยวพอทำบุญไปให้แล้วรู้ว่าจังหวะที่บอกทำบุญไปให้อะไอผีอ่ะมันก็เลยแบบอ้าปากเว้ย อ้าปาก
เอ้ยเอาดิ
เออแบบอ้าปากกว้างเลยอ้าปากแบบฉีกอ่ะ
เหี้ย
เออแล้วก็แบบสะดุ้งตื่นเลยแบบ จริง
ตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวชักตอนไหนเนี่ย
อยากกินน้ำเดียวแกไหมเนี่ยเจสเพื่อน
แต่น่ากลัว
ไม่แกมาเพื่อน
มึงเจอผีไม่กลางมั้งมึงเจอผีไม่กลางมั้งอยากเจอผีไม่กลางมั้ง
ไม่มีเออกูเจอผีอเมริกาป่ะไอ้เฟิร์
ผีบ้านแดง
ถ้าเจอกูนอนเรียกมานอนด้วยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเหงาที่หาย
สวย สวยสวยสวยเย้แม่กลับมาไม่มี jet lag อะของกูไหวปะไม่ไงชิวๆทำไม
ลงเครื่องปุ๊บมา
เออ
เพื่อน
ซดเปิดคอมทำไมชิว
แต่โดนซดอะอย่างซดอะมีป่าวะ
โอ้ยเฮียลิงมันกากเลยไอ้เฮียรถมันปรับมันก็เหมือนหมาแล้วไอ้เฮียเนี่ย
ว้าย
เออปรับไปแล้วเพื่อนโดนปรับไปแล้ว
ปรับอะไรฮะ <laughs> กูว่าอยากเล่นกับกูวันนั้นเหลือเกินแหม
จริงๆต้องอยู่ต่อเนี่ยจริงๆต้องอยู่ต่ออีก2 อาทิตย์แล้วเนี่ยแต่รีบกลับมาอะอยากโดนซดอะ
อยู่ต่อดิอยู่ต่อได้ อันนี้เคลียร์หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วของเราชิว
โอ้งอมว่ะกลับมาไม่ได้ซดแดกเราดีกว่า
ๆเนี่ยพรุ่งนี้วันเสาร์ไงก็ออกไปเที่ยวอีกแล้ว
อยู่แล้วเพื่อนอันนั้นของอาจารย์อยู่แล้วเพื่อน
ไม่เบลล่ามารับผมเมื่อไหร่เนี่ยเบลล่าเนี่ยยังไงเนี่ย
ยังไม่คุยแม่งเลย ไม่แต่นายส่งของส่งที่อยู่มาเลยส่งของให้
โซไล
ของอเมริกาของอเมริกาเพื่อน import อะ import อะ import อะ
ส่งมาในข้อความดีเท่าไหร่ดิอยากเห็นอะนะ
ฮะ
เดี๋ยว
มันส่งได้เหรอเพื่อนนั่นน่ะไม่ work มั้งมันไม่ work มั้ง
ของบังนี่ก็ลอกกูไปทีแล้วไอ้เฮียบังซุปเนี่ยไอ้สัตว์ลอกกูไปที
มันอยู่ใน bag ของมันอยู่ใน bag อะเพื่อนอยู่ใน bag อะอยู่ในซิปล็อกอะเพื่อนอะ
ใน bag
เอออยู่ซิปล็อกอะเพื่อน
เดี๋ยวให้เจ๊ไปเอาเนี่ยไอ้เจ๊อยู่เจ๊ขับรถไปได้อะเพื่อน
อืมก็
มาพระรามสองเพื่อนขับรถมารอเพื่อน
โอ้โห
ใกล้ๆอะ
รามสองใกล้ครัวรามสอง
หน้าปากซอย
ไอ้เหี้ยคนละโยชน์ไหมอ่ะ
หน้าปากซอยอะเพื่อน
ไม่มึงส่ง
หน้าปากซอยอะ
เดลิเวอรี่มาดิเพื่อนส่งมา
เดลิเวอรี่คืออะไรเดลิเวอรี่เดลิเวอรี่คืออะไร
เอ้ยส่งไปให้ส่ง
คนที่ไหนอะ
ส่งให้เจ๊ก็ได้นะ
เดี๋ยว
เดลิเวอรี่ไหน
ไม่เดี๋ยวเราเฟิร์มมารังสิตเมื่อไหร่เอามาก็ได้ให้เดี๋ยวไว้ให้เจ๊นะให้เจ๊ทิ้งไว้
น่าจะไปแบบหลังไอ้เพื่อนโดนทื่อแบบเพื่อน
ไม่ถึงมึงหรอกไอ้แจ็คไอ้แจ็คจริงอยู่กับไอ้เจ๊อะ
ถึง
ถึงออก
มันไม่ใช่มึงไงเมโลหรือใส่มึง
เอา เอา
กูถึงตลอดเพื่อเดี๋ยวดูให้ก่อน
มันไม่เคยแม้แต่แง้มจะดูของกูแม้แต่อันเดียวอะ
ไม่ใช่เหรอ
เออมันเล่นไปไหนกูให้กระเป๋ามันหรือว่าเฮียเราไม่เคยเปิดกระเป๋ากูอะ
อันนี้มาจากร้านที่แบบใหญ่ที่สุดในร้านเวกัสเลยนะเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยกูว่าน่าจะเมาจัดเลยนะกูรู้จากโซนนี้ได้เป็นกัญชา
เฮ้ยอะไรเพื่อนอะไรเนี่ยเฮ้ย
ชัวร์อะไรเฮีย
โอ้
ไอ้เหี้ย
เพื่อนแบบพิวๆไง แต่เพื่อนต้องไปซื้อของนะมันมาเป็นน้ำมาเด็เพื่อนอันเนี้ย
ฮะ
มันมาเป็นน้ำมาเด็
เอาดี
มาเป็นเหลืองๆอ่ะ
อ๋อเป็นไอออยเหรอ
เออ
ได้แต่ถ้าจริงกูไปอเมริกานี่กูไลฟ์สดทุกวันอ่ะกูทำ vlog อ่ะทุกวันอ่ะหน้าตาหล่อด้วยเฮีย
โอ้ไป pool party อะเพื่อนโคตรมันอ่ะโคตรมันอะ pool party อ่ะ
พวกดาว TikTok วะ
เออไม่เป็นดาว TikTok วะไปเต้นวะไม่ไปเต้นวะ
เต้น
โอ้โหเพื่อน
เคยเต้นไหมเหรอเคยเต้นไหมเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
เต้น
กลัวโดนทืบดิเพื่อนล่อเป้าอ่ะปากงี้เพื่อน
โอ้
ไอ้เหี้ยอะไรไม่โดนเพื่อนโห
เดี๋ยวรอที่เนี่ยเขาเปิดรับไปลงไป list แก๊งกับพวกสวัสดิการใหม่กูรอดูว่าสวัสดิการเป็นไรเวลาเราไปจอบหลอยเขาหน่อย ชิวๆอะ
หล่อจริงนายหล่อจริงเพื่อนเยสหล่อ
เพื่อเกิน
ก็หล่อเยส ขับไอเนี่ย M4 อ่ะเยสนาย
เออสาวลองถ่ายลงนี่ดิถ่ายแบบถ่ายแต่รูปลงสัก8รูปเหมือนไอจีอ่ะ
โอ้
ลองดู
สาวกรีดอีกเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแปดรูปแปดรูปแบบเพื่อนไปเลยนะแปดรูป
พี่รามทายตูดพี่
ฮะอันนี้นี่แกอันนี้แปดรูปนี่แกเป๊ะจัดเลยนะเพื่อนแปดรูปเนี่ย
ใช่เหรอแปดรูป
แปดรูปนี่แกเป๊ะจัดเลยนะ
มันตามนี่ไงมันตามผมเจอพวกดาราเขาลงไงแปดรูปแปดรูปแปดรูปทีละแปดทีละแปด จะมีวิดีโอปิดท้ายหัวท้าย
โอ้โห
นายทายตูดนายแล้วนายลง
รอแจ็คลงก่อนเพื่อนผมค่อยลงตามกันนะ
โอ้
เอาผ่านอะเยสนายเอ้ยแลมโบนายอะเยส
กาลาโดอ่ะกาลาโดอ่ะเพื่อน
โอ้ปั่น
เอาไปทดอเยสของนายเพื่อนเยส อะไรนะ17M ใช่
หอมจริงหอมจริง
หล่อ
เดี๋ยวเที่ยวนู่นโคตรมันอ่ะเพื่อนโคตรมันอ่ะชีวิตแบบมันจัดอ่ะแต่
ผมอยากไปนี่ผมอยากไปพวกแบบนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์พวก ไอสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ย
ไปไหมไปปีเวลาไปปีผมไปอีกรอบนึงอเมริกา
โอ้ไม่มีวีซ่าดิไปได้วีซ่าอะไร green card เหรอ
ฮะ
ไปพี่เจ๊เดี๋ยวเราไป
10 ปีเพื่อน10 ปี
อุ้ยทำได้ไงอ่ะอ๋อมันต้องมีของในบัญชีกับ statement ใช่ปะ
ไม่รู้ว่าขอมาตั้งแต่2 รอบละอันนี้10 ปีรอบที่2
รอบแรกยากไหมรอบแรกก็อ๋อมีครอบครัวอยู่นู่นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อมีบ้านอะไรมันง่ายเนี่ย
มีบ้านไม่ง่าย
บ้านนี่ยากสุดใช่ปะบ้านนี่ยากสุดใช่ไหม
มีบ้านไม่ง่ายเพื่อนมันกลัวแบบไปโดดอ่ะ
หมายถึงว่าบ้านนี่ยากสุดใช่ปะแบบจะทำ
ก็ต้องมี green card ไง
ใช่โหแสดงว่าเก่านะมี green card ที่เก่าจัดเลยนะ
แต่ไปเที่ยวได้เพื่อนรอบหน้าผมไปดูยอร์ก
โอ้
แล้วก็นะแบบรอเจ๊นะเพื่อนเจ๊รุ่นใหญ่อ่ะ
เจ๊รับหน้าไปไหนพี่เจ๊รับหน้าไปไหนอะ
ไป
ไปพัทลุงไปพัทลุง
ไปเดี๋ยวกูไปอุดรนะไปกินตีนไก่อะ
นั่งอะไรนั่งอะไร eco หรือว่า business
BC เพื่อน BC
โอ้
เจ๊นั่งอะไรเพื่อน
คุย
ฟอร์จูน
เฮียตั๋วไปก็เป็นแสนแล้วอ่ะหวยรวยเกิน
ไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงเพื่อนจองล่วงหน้าดิเพื่อนไม่
เอาตังค์ไปเท่าไหร่วะเพื่อน
เออใช่อยากรู้ผมไม่ได้ไปต่างประเทศไง
ถามตังค์ที่ไปเล่นหรือว่าตังค์เที่ยว
ไปเที่ยวแบบคนแบบปกติอะทริปอะเขาใช้กันเท่าไหร่
ควรมีเท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมถ้าอาทิตย์หนึ่งนะ
ทริปอะทริปหนึ่งอะทริปหนึ่ง14 วันอะทริปหนึ่งอะ
14 วันอะตีไปเลย200,000เพื่อน
โอ้ไว้ก่อนเลยนะ
อุ้ยน่าไปอยู่นะ
2 อาทิตย์ก็
หมายถึงว่าถ้าไปอเมริกาฮะ
ไม่น่าไปสุรินทร์นะพี่ไป นั่งกินเหล้าขาวดีกว่า
200,000กูอยู่ประเทศไทยกูอยู่ได้เป็นปีเลย
แต่ที่นู่นไหมนี่เพื่อนที่นู่นมันค่าครองชีพมันแพงไง ปกติอยู่แล้ว เพื่อนกินข้าวที่นู่นมื้อนึงกินนี่ได้3 มื้อ
ไอ้เจ๊ไปกินตั๊กแตนทอดเดี๋ยวกูดีกว่าเพื่อน โอ้โห
แตนทอดเลย ไอ้เหี้ย รวยจริงเพื่อนนายแย่หรอ
ไม่ถ้าสมมตินายไปเรามีผมมีร้านนี่ไงร้านอาหารที่นู่นไงนายไปจอบหลอยร้านเราได้เพื่อน
อ๋อมีร้านอาหารเหรอ
ใช่เหรอเป็นเจ้าของ
ใช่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 เพื่อน
ไปมีทั้งบ้านมีทั้งร้านอาหารมีทั้งรถอะเพื่อนที่นู่นอะ
โคตรรวยอ่ะ
กูเห็นมันไลฟ์สดในโรงรถ <laughs> โอ้โห
เอ้ยเพื่อนไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มี
มึงไม่ไปอยู่นู่นเลยวะเพื่อนดีจะตาย
เหงาเพื่อนเหงา
ใช้ชีวิตลำบากนะ
คิดถึงสาวไทยเพื่อนสาวไทยแม่งเด็ดกว่า
โอ้โหแสดงว่าฝรั่งนี่ก็ฝรั่งนี่มีแต่แรงเหรอ
ไม่ถึงอ่ะเพื่อนไม่ถึงอ่ะไม่เข้าไม่ถึงอ่ะ
โอ้โหเขาแบบซาดิสเกิน
แล้วสาวรังสิตดีกว่าเพื่อน
แต่ได้อยู่เพื่อนไป pool party แบบได้อยู่แบบบึ้บบับอ่ะบึ้บบับ
เฮ้ย pool party มาด้วยเหรอนี่
ไปดีเพื่อน
ไม่เพื่อน
คนบึ้บ
มันให้บัตรประกันได้วะถ้ามี story อยู่อะ
ให้ได้ดิให้ได้
ขายได้ขายได้
ขาย
ขายได้ขายได้
ไอ้ยาตาเขาเจ้า
ขายได้มือขายมันดิ เอ้ยกลับมาดูพวกมันหน่อยแม่งเล่นปืนชิบหายเลย
เอาดี
ชอบทะเลาะกันเองด้วยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
ด่าเลยเพื่อน ถ้าสมมติมันด่าเยอะๆเนี่ยซื้อนวมให้พวกมันอ่ะคนละคู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยวิลลี่ก็ไอ้เหี้ยวิลลี่กูเห็นมันเป็นตัวฟรีในวงไฟเขาไอ้รั่ว
ใช่
ควรไปแข่งมันเป็นตัวฟรี
แล้วเมื่อไหร่เจจะได้เล่นเนี่ยเพื่อนผมกลับมาเนี่ยผมจะเห็นเจได้เล่นเนี่ย
เออวันไหนนะมึงเล่นมึงคิงไซนี่วันไหนนะเอ้ยบอกให้เขารู้ตัวหน่อยก็ได้เพื่อนโหนายจะหมกทำไมเนี่ย
แกใส่คิงซอสเลยนะเพื่อน
ที่เหี้ยคิงซอส
ซอสเลยไอ้เหี้ยเรียกคิงซอสใส่อยู่แล้วมันรอรับคนนี่แหละ คนอ่ะอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยปั่นชิบหายเลยขาดคนไหมคนมันมีแต่ว่าผมอยากให้มันแบบว่าลงตัวก่อนนะ
มีคนนายหรือว่าคนเขาเพื่อน
คนเราคนผมเนี่ย
เออรออะไรเพื่อนแม่งรอหรอดูอย่างเนี่ย20 คนเนี่ยยังใส่เลย30อ่ะ30 20อ่ะเป็นไงอ่ะชีวิตโคตรมันอ่ะ
กูเล่นแบบจบแบบเหลี่ยมๆด้วยเอากันกูไม่ให้มึงจบอยู่แล้วกูไม่ให้มึงชนะอยู่แล้วมึงจะชนะกูมึงฝันไปอ่ะมึงจะชนะกูอ่ะ
แล้วผมเคยบอกนายแล้วว่าเราแพ้ใครก็ได้เพื่อนที่ไม่ใช่มัน
คุยโดนกูปั่นหัวเสียไอ้เหี้ยลิงสุดท้ายยอมไปสัตว์
จริง
เอาพาด้วยเหรอรู้ด้วยเหรอ
ไม่คือมึงยืนนิ่งมามึงยืนนิ่งกันมาหลายเดือนน้องมันจะเบื่อนะเพื่อนกูบอกให้นะ
เฮ้ยมาเดี๋ยว เรียกอะไรเลยเอาอะไรเอาระบัตรประกันอะไร
บอกกันมีดปะ
บัตรประกันอาวุธเพื่อน
มีดหรือ มีดหรืออะไร
ไม้พี่บัตรประกัน
ไม้เบสเพื่อนไม้เบส
เรียกอะไรเรียกอะไรอันนี้กูขายมึงนะเดี๋ยวมึงค่อยเอาให้กู
ได้
แค่เพื่อน
955เอามีดด้วยหนึ่งได้ปะ
ได้ไม่มีปัญหาหรอก
โอเคเพื่อน
ไม่มึงไม่ต้องรีบทำปืนหรอกน้องถ้าปืนมันมีอ่ะมึงก็มีตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องติด10 กว่าทีหรอกไอ้สัตว์
สัตว์
กูถูกปะ
ใกล้ได้ยังวะแจ็ค
900,000นะต้า
ใกล้ยังเพื่อนใกล้ยัง
ปืนเราขาดไอ้นี่เองขาดอีกแค่ประมาณ3 ชิ้นเองใช้4อ่ะ ขาด3 ชิ้น
สวยเพื่อนสวยเพื่อน
ต้องหลับด้วยบ้านเปียก
UF ได้แล้วบ้างเนี่ยปืนอะ
ไม่มึงพาน้องๆเล่นแบบ run ไปก่อนเลยเชื่อกูดิ
ใช่ปืนก็ส่วนหนึ่งแจ็คที่ผมยังไม่อยากเนี่ยใช่ใกล้ๆได้นะไงอยากให้มันได้ไง
ปืนยังไม่ได้หรอกเชื่อกูดิ
โอ้ปืนได้ก็ไม่มีใครเล่นกับแกหรอกเพื่อนยิงกูชุบอ่ะ
เฟรมแม่งตีไม่ติดไอ้เหี้ยหัวร้อนชิบหาย
ตอนนี้แกยังพอไปหาเล่นได้นะเพื่อนถ้ามีปืนแล้วไม่มีใครเล่นนะ
มึงเนี่ยมึงเอา king size เสร็จใช่ปะปุ๊บ มึงรอ delay รอบนี้
ไม่ ไอ้คิงซ้อนอ่ะรอเลยผมเอาอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไม่
ของจริง
ขาดแค่น้ำมันพี่ แล้วก็พร้อมตี2ชุดพี่ให้มันของครบละ
ได้
ได้ครับโอเคครับโอเค
ไปเจอไปเลยวะพวกมึงทำอะไรเนี่ย
ไปดิเพิ่งคุยกันเสร็จใช่เพิ่งคุยกันเสร็จ
ไป มีรถป่ะเฟิร์สมีรถมาป่ะ
ไม่มีเพื่อนไม่มี
เจ๊ปลดล็อกให้พวกเฟิร์สขับรถไปหน่อย
ไปไหนนะเจ๊ไปไหนนะเจ๊
ไปดิไปป่ะ
เลิกขับเลย
ไปพวกเฟิร์สดิไปพวกเฟิร์สดิ ไปป่ะ
ลามทำอะไรลาม
รถเต็ม
<laughs>
เฮ้ยลามมึงเต็มบาทปะเนี่ยมึงเต็มบาทเต็มใบปะวะ